สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาครับมาสรุป ให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่งสำหรับงวดวันศุกร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เดือน หก ปี หกแปด ก็จะมาเริ่มจาก สองสูตรนี้ก่อนครับ ก็คือ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง สำหรับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง งวดที่ผ่านมา เอ็ม หนึ่ง ที่จับชุดไว้ให้ไม่เข้าครับ แต่มาเข้าเลขรูด แล้วก็เลขสี่ตัวตรงนี้ แล้วก็จับคู่สองตัวก็คือเอาสูตรหนึ่งกับสูตรสองรวมกัน ก็จะได้สาม สองเหมือนกันครับ พอเลขออกไปที่สาม สอง สอง แปด ส่วน เอ็ม สอง ใครตาม เอ็ม สอง ก็ตามสูตรนี้สูตรเดียวก็ได้ครับ เพราะงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับ แต่เลขสี่ตัวนี่ มีหนึ่ง สอง หก แปด ถ้าท่านไม่ชอบตรงนี้ท่านก็จับตรงนี้วินได้ครับ อันนี้ก็คืองวดใหม่ที่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สำหรับ เอ็ม หนึ่ง ตัวรูดได้แปดกับเก้า ส่วน เอ็ม สอง ตัวรูดได้สามกับสี่ครับ ก็งวดนี้ก็ลองจับ ตัวรูดกับตัวรูดครับ เอาตัวรูด เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้ แปด เก้า แล้วก็ตรงนี้ สาม สี่ เขาเข้ามาสองงวดติดครับ ถ้าจับคู่ชุดแบบนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ สำหรับสองสูตรนี้ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดครับ เราก็คำนวณไปตามสูตร ก็แคปหน้าจอไว้ครับ เดี๋ยวผมจะไปสูตรอื่น ต่อไปก็จะเป็นสูตรสามสูตรนี่ครับ ก็คือสูตรนี้ ลาวพัฒนาสามสูตร มีคนถามหาสูตรเดิมอยู่ ก็งวดนี้ ชุดตรงโต๊ะชุดวินก็อยู่ตรงนี้ครับ งวดนี้คำนวณแล้ว เลขไม่ชนกัน ก็จะได้ เลขหนึ่งกับเลขห้า มันตั้งสูตรตรงโต๊ะตรงนี้ก็จะได้สองชุดแบบนี้ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ สำหรับสามสูตร ต่อไปครับก็จะเป็นลาวพัฒนาวันศุกร์ครับ เพราะว่าลาวพัฒนาวันศุกร์ก็ยังมีคนถามหาอยู่เฉพาะวันศุกร์ครับ ศุกร์วันที่ยี่สิบที่ผ่านมา ที่จับคู่ชุดท่านไม่ไม่เข้าครับแต่เข้ามาเข้าเลขสองตัวตรงนี้ แต่ก็ยังมีคนถูก หนึ่งศูนย์ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ดวงของแต่ละคนครับ ไอ้ที่จับนั้นไม่เข้าแต่ว่าบางคนเขาก็มามาเล่นเลขตรงนี้กับฝั่งนี้ อันนี้มาดูงวดใหม่ครับ เพราะว่า จะผ่านมาเจ็ดวันอย่างเงี้ย ก็จะกลับมาคำนวณอีกรอบหนึ่ง งวดนี้สองตัวฝั่งนี้ได้เจ็ดกับแปดงวดนี้ได้ศูนย์กับแปด เลขตัวเดียวตรงนี้ได้เลขสี่ ถ้าศูนย์กับแปด ก็จะมาตรงกับ สูตรนี้ครับ เอ็ม สอง ตรงกับ เอ็ม สอง สอง สองชุดก็คือ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสี่สี่แปด นี่ครับ ลาวพัฒนาวันศุกร์ก็จะตรงกับสูตร เอ็ม สอง ครับ นี่ครับตรงกันแบบนี้ สำหรับวันศุกร์ เลขก็จะชนกันที่สองชุดก็จะมี สี่แปดแปดสี่ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ก็อาจจะจับตรงนี้ไปด้วยก็ได้ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่แปดแปดสี่ มันก็มีอยู่แล้วครับ ชนกันแบบนี้ครับ หลายสูตรชนกันอยู่ ก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แปดศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยครับที่มันชนกันเยอะมากที่สุด ต่อไปครับก็จะเป็น ชุดวินครับ ก็คือสูตรนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น เข้าไปที่สองแปดตรงนี้ ผมก็เลยจับไว้ให้ครับ เพราะจะมีตารางสูตรนี้อยู่ ใช้ปลาตะเพียนเหมือนกัน ก็ตัวที่ไม่ได้โดนตีเส้นก็เข้าไปที่สองแปดมันจะมีอยู่สาม สาม สามคู่สามชุด ฉะนั้นผมก็เลยจับไว้ให้สามชุดครับ เห็นไหมครับก็จะมีแปดสี่สี่ศูนย์นี่จะตรงกันหลายสูตรอยู่ ก็ชอบสูตรใดสูตรหนึ่งก็เอาแต่สูตรเดียวก็พอครับ แล้วก็หาจับตัวที่มันชนกันเยอะที่สุด ตัวไหนที่ชนกันมากที่สุดก็เอา ตัวนั้นออกมาครับ ก็จะได้ประหยัดทุนไป อันนี้เป็นชุดวินครับ งวดก่อนเขาหลุดแล้วงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่สองแปด วันนี้ก็มาลุ้นกันต่ออีกงวดหนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็นการสรุปครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องตามก็ได้ครับ ชุดสรุป ก็อาจจะคัดเอาตัวที่ ชนกันเยอะที่สุดออกมาครับ อันนี้ผมจับเอาตัวที่มันชนกันเยอะมากที่สุดออกมา คือความน่าจะเป็นไปได้ครับ ก็คือเนี่ยครับ ผมดึงออกมาจากสูตร เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง แล้วก็ลาวพัฒนาวันศุกร์ แล้วก็ชุดวินครับ ก็จะมารวมอยู่ในนี้หมด ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันศุกร์วันนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขับรถไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางครับ ขอบคุณครับ